นายระวีเล็กอุทัยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในการเปิดงานสืบสานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณสัญจรประจำปี 2567 หรืองานแห่เปรตวัดดอยสวรรค์อำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์โดยเริ่มขบวนแห่ที่บริเวณตลาดกลางผลไม้สินค้าโอท็อปเทศบาลหัวดงอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์มีพระครูประจักษ์กิติคุณเจ้าวัดวัดดอยสวรรค์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นำพระภิกษุสงฆ์สามเณรออกรับบิณฑบาตไปตามถนนสายวังกะพีตอนระยะทางประมาณ 30 กิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีขบวนแห่พระพุทธรูปจำลองเทวดานางฟ้าเปรตกระหังอสูรกายและขบวนมหรสพเช่นลิเกมวยการกุศลซึ่งตลอดสองข้างทางมีประชาชนมารอใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งและปัจจัยอีกเป็นจำนวนมากเมื่อขบวนแห่เปรตไปถึงยังวัดดอยสวรรค์มีการนำปัจจัยถวายแด่พระสงฆ์เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว พระครูประจักษ์กิติคุณเจ้าวัดวัดดอยสวรรค์กล่าวว่าทางวัดดอยสวรรค์จัดงานประเพณีสารทเดือน 10หรืองานแห่เปรตเป็นประจำทุกปีเป็นการต่อเนื่องมากว่า 20 ปีแล้วเพื่อเป็นการรักษาประเพณีสืบทอดพระพุทธศาสนามีการจำลองนรกสวรรค์และเมืองมนุษย์เพื่อสอนให้คนเกรงกลัวต่อบาปหันมาทำความดีตามหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนาและให้ชาวพุทธได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติผู้ล่วงลับ นาคาการดำรายงาน